อันนี้อยู่กับแฟนเหรอครับเนี่ย
แฟนนั่งข้างๆดูอยู่ครับ
แล้วมีกี่คนนะแฟนอะ
คนเดียวครับ
คุยกันแบบลูกผู้ชายเลยเคยคิดไหมว่าจะมีคนหนึ่งอะ
เคยขออยู่ครับ
กลัวแฟนไหมครับ
ก็ไม่กลัวนะพี่
ตะโกนก่อขู่เขาว่าอยากมีเมียใหม่เว้ยคบกันมานานนะครับ
จะ7 ปีแล้วมั้งครับ
จำวันแรกที่คบกันได้ไหมครับ เอาแล้วเอาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้วอมีร้านเติม UC คุ้มๆมาแนะนำนะครับร้าน RICHMAN SHOP นั่นเองครับผมซึ่งถ้าทุกคนนะครับเติมกับร้านนี้เราจะได้ UC ถูกและไววอ confirm เพียงแค่ใช้เลข ID และชื่อตัวละครจากนั้น add ไลน์ไปที่ @richmanshop อย่าลืม add ด้วยนะครับ หรือทักไปได้ที่เพจเลยนะครับร้านเติม UC คุ้มๆแบบนี้ จะไม่ลองได้ยังไงนะครับซึ่งตัววอก็เติมเองจากร้านนี้เหมือนกัน
พี่วลิกเหรอวลิกจริงป่ะ
เปลี่ยนชื่อแล้วครับวันนี้วอลิกจังครับจากญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นไม่ต้องไลน์นะครับไม่ต้องเติมไลน์นะครับวอลิกจังอย่างเดียวพอ
พี่หมอพี่หมอบอกหน่อยพี่หมอ
น้องก็มาเป็นเมียพี่ก่อนนี่ครับอย่าให้บอกรักจังเลยอ่ะเดี๋ยวเป็นผัวให้นี่ผู้ชายนี่เดี๋ยวก็เป็นผัวให้นี่สวัสดีครับทุกคน
ครับพี่วอ FC ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพร้อมหรือเปล่าครับเนี่ยพร้อมหรือเปล่าจะลงแล้วนะจะ
FC ครับพี่วอ
landing ลงแล้วนะพร้อมหรือเปล่าจะก้มหัวลงแล้วนะจะก้มหัวนะนับ1 3 1ไปก้มหัวเลย
FC ครับพี่วอ
ขอบคุณครับชื่นชอบผมที่ตรงไหนครับ
โคตรที่หล่อดีครับ
เฮ้ยแอบปิ๊งหรือเปล่างั้นนะชอบผู้ชายเหรอ
เปล่าพี่
เอางี้มา3คำสำหรับวอลิกแบบนิยามความเป็นตัววอลิก เฮ้ยทำไมคิดนานนะ3คำอะ3คำแบบหล่อเท่เกินอะไรเงี้ยสมมตินะสมมติมีไหมมี3คำให้วอลิกไหมแบบไหนๆก็เจอละ
ผมว่าหล่อมากกว่าครับ
แบบ คือหล่ออย่างเดียวเลยคือไม่เอาเลยเคยได้ยินคำนี้เปล่าทุกวันนี้ไม่เคยทำตัวหล่อเพราะว่าหล่อไม่ได้แดกครับปกติทำหน้าแปลกก็เลยได้แดกตลอดครับ ดูเนี่ยดูหน้าดิ คือไม่เคย act หล่อนะครับแล้วหล่อไม่ได้แดก <laughs> ทำหน้าแปลกก็คือแดกตลอดครับแดกข้าวนะไม่คิดเยอะอะไรเงี้ยไม่มีหรอ
ตอนที่แกล้งตอนชุบอะพี่
อ๋ออยากโดนชุบเหรอลองล้มไหมล่ะลองล้มไหมล่ะ
ไม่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 ครับ
ไม่คือต้องฟังก่อนนะคือไม่ใช่มีผู้หญิงนะที่ต้องโดนนะคือผู้ชายก็โดนได้นะ
อ๋อ
อย่าไปคิดว่าเป็นผู้ชายแล้วจะแบบมีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นไม่นะไม่ขึ้นรถมาเบอร์2นัตตี้ครับผู้หญิงหรือเปล่าครับเธอสวยขึ้นรถมาครับคนสวยไม่รู้ว่าผัวเอาตัวมาเล่นหรือเปล่าเบอร์3มากับใครครับ
ผมมาคนเดียวครับพี่สุ่มเจอพี่เลยครับ
อันนี้อยู่กับแฟนเหรอครับเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ครับ
อยู่กับใครอ่ะเห็นเสียงผู้หญิงอ่ะ
แฟนนั่งข้างๆดูอยู่ครับ
แล้วเมื่อกี้ถามอยู่กับแฟนเหรออ๋อไม่สรุปไม่แน่ใจเหรอว่าคนนี้ใช่แฟนหรือเปล่า
ไม่ใช่ผมก็นึกว่าในเกมไงพี่
อ้าว อ๋อ โอเคเอ้ยมีคนเห็นไหมเห็นไหมบ้านเทพบ้านเทพ เอานะเอานะใส่นะใส่นะใส่นะหลังนี้นะ เอาดิลุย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 เฮ้ยไอ้ตรงนี้ แล้วมีกี่คนอ่ะแฟนอ่ะมีกี่คนเหรอ
คนเดียวครับ
อยากมีคนไหมเอาดีกว่า
มีไม่ได้ครับ
คือคุยกันแบบลูกผู้ชายเลยเคยคิดไหมว่าจะมีคนหนึ่งอ่ะถามตรงๆคืออย่าไปเกรงใจ
เคยครับ เคยขออยู่ครับ
เคยขอแล้วเป็นไง
เขาบอกว่าถ้าเงินเดือนออกต้องให้เขาหมดเลยครับ
อ๋อแล้วก็คือไปมีหญิงได้แต่ว่าต้องเอาเงินให้เขาหมดเลยก็คือไปแต่ตัวแหละเอาง่ายๆก็เลยล้มเลิกความคิดเลย
ใช่ครับใช่ครับครั้งที่ฝันมาตั้งแต่ไกลครับ
<laughs> เฮ้ยเคยได้ยินคำนี้ไหมครับฝันให้ไกลไปให้ถึง
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย
เออเออสวยครับสวยสวยสวยอย่างนั้นแหละครับสวยชุบเลย ผมถามหน่อยเป็นคนกลัวแฟนหรือเปล่าครับ อ๋อลืมเปิดไมค์ครับโทษทีถามหน่อยว่ากลัวแฟนไหมครับ
ก็ไม่กลัวนะพี่
ถ้าผมไม่พูดคำหนึ่งได้ไหม
ได้
คือแบบอยากมีเมียใหม่อ่ะแบบดังๆอ่ะตะโกนกรอกหูเขาว่าอยากมีเมียใหม่เว้ยคือผมอยากจะรู้ว่าปฏิกิริยาของแฟนคุณเป็นยังไงอ่ะอยากดูไงว่าแบบจะมีเสียงอะไรเข้ามาในแบบในเกมไหม
เอาครับหนึ่งสองสามอยากมีเมียไวเว้ยอยากมีเมียไวเว้ย
Run.
แกล้งกันเกิน
เขาก็ไม่ทำอะไรนี่แสดงว่าเขาก็แบบยินยอมมาดิอย่างนั้นอ่ะเขาก็ยินยอมให้มีได้เลยไม่เห็นมีเสียงแบบโป๊ะป๊ะโป๊ะป๊ะแบบหัวแตกอะไรเงี้ยไม่เห็นมีเลยอ่ะหรือว่าเขากำลังไปหยิบขวดหรือเปล่าครับ
ไม่ก็ ต้องอยู่ไง ไม่เพราะ
อ๋อเขากลัว
เราเล่นเกมอยู่ไงพี่
อ๋อไม่กล้ายุ่งอย่างเงี้ยเหรอถือว่าควบคุมเกมได้นี่หว่าไม่ธรรมดาเหนือนี่หว่าอย่างเงี้ยแล้วแฟนเขาเล่นเกมไหมครับแฟนเขาเล่นเกมไหม
เล่นอยู่ครับ
เราก็ไปเล่นกับผู้หญิงแล้วเขาก็ไปเล่นกับผู้ชายไงแยกกัน
ไม่บางทีก็เล่นด้วยกันนะพี่
อ๋ออิจฉาอยากมีคู่แบบไปเล่นด้วยบ้างอะครับไหนๆเราก็ยืมแฟนมาเล่นด้วยได้ไหมครับตาหน้าเดี๋ยวนายออกเดี๋ยวผมเล่นกับแฟนคุณโอเคปะ
คืออะไรครับ
โอ๊ยโอ๊ย ชุบหน่อยครับชุบหน่อยคบกันมานานนะครับกับแฟนอ่ะ
จะ7 ปีแล้วมั้งครับ
จำวันแรกที่คบกันได้ไหมครับถามแค่นั้นแหละ เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ได้จำนะพี่
ฉันลืมเธอไปหมดแล้ว
เจอกันครั้งแรกก็แบบสร้างความประทับใจเลยไอ้วอลลิกเดี๋ยวกู report เพจ อย่างว่านะคนเรามันคบกันนานนะครับมันก็หลงหลงลืมๆบ้างเนาะบางทีก็เผลอตัวเผลอใจไปหาคนอื่นใช่ไหมครับมีปะพูดกับแบบลูกผู้ชายมีปะ
มีบ้างมีบ้าง แต่เราก็ไม่กล้าคิดไปไกลหรอกพี่
อาจจะมีหลงผิดแต่ก็แบบไม่เคยแบบไปเลยใช่ไหมล่ะเราก็กลับมาที่เดิมใช่ไหมเขาก็คือคนที่เรารักถูกปะล่ะป่ะครับถ้าผมจะไปครับเดี๋ยวมันจะฆ่าผมครับผมเลยไปไม่ได้ครับทุกวันนี้ <laughs> หยอกเล่นนะครับหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกกูแรงนะพูดในใจว่าหยอกกูแรงนะ
พยายามมาเมียต้องเอาไปใหม่อ่ะเบียร์
มึงหยอกแรงนะ
ไม่ได้คิดนะพี่
ไม่มีหรอกบอกลิกก็พูดให้หามาแล้วครับคุณแฟนเขาต้องเชื่อใจอยู่แล้วคบมาตั้ง7 ปีใช่ไหมเชื่อใจไหมครับถามหน่อยถามเขาเชื่อใจไหมผมขอได้ยินเสียงเขาหน่อยครับชื่ออะไรครับนี่เบอร์3ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอ็มครับ
เชื่อใจคุณเอ็มไหมครับถามก่อนถามแฟนหน่อย เป้งเน้นๆที่หัวเน้นๆที่หัว เสียงเหมือนแบบเขากำลังรับมีดอยู่เลยลุงเธอครับเธอนัตตี้เธอเป็นผู้หญิงหรือเปล่าครับเราจะได้แบบเปลี่ยนจุดสนใจครับ
ผู้ชายครับพี่
เออปิดไมค์เพื่ออยู่งั้นแหละอยู่เงียบๆไป เราถามพวกนายหน่อยเข้าใจใช่ไหมล่ะถามเขาเข้าใจใช่ไหมล่ะพูดเล่นแหมเขารู้ แต่นี่ไอคนที่พูดเล่นด้วยมันจะตายแล้วนะ
หรอ
<laughs> มันจะตายแล้วนะบอกรักเขาไปหนึ่งทีไหมไหนๆก็บอกอยากมีเมียใหม่แล้วบอกรักเขาไปหนึ่งทีไหมคือมันแมนไปยืดอกไปบอกรักเขาไปหนึ่งทีแฟนชื่ออะไรครับบอกรักแบบผ่านแบบ stream ให้หน่อย
ชื่อฝนครับ
3,000 ก็ลงกำลังแบบกำลังรอฟังอยู่
ชื่อฝนครับ
เราบอกรักให้แบบรู้สึกว่าโรแมนติกที่สุดระยะเวลาที่แบบ7 ปีที่คบกันมาเอาให้โรแมนติกที่สุดอะเอาสิ
เอ็มรักฝนนะจ๊ะเอ็มรักฝนนะจ๊ะ
นี่นะจ๊ะเอ็มรักฝนนะจ๊ะนั่นนะมียิ้มมียิ้มมียิ้มเขินนะรู้นะเขายิ้มเขินนะนั่นนะนี่ 7 ปีรักเราไม่มีแบบเสื่อมคลายนี่รักแบบมั่นคงรักแบบตลอดไปนะ
แก้มเขาแดงเลยพี่
นี่หอมแก้มไปหนึ่งทีหอมจุ๊บแก้มไปหนึ่งทีไปจุ๊บแก้มไปหนึ่งทีจุ๊บแก้มไปหนึ่งทีอะจุ๊บแก้มไปหนึ่งทีไปแล้วจุ๊บไปแบบอดีตที่เสียงน่ะคือผมอยากเห็นคนรักกันแล้วคือแบบทำให้แตกกันแล้วคือจุ๊บแก้มไปหนึ่งทีมา
โอ้ยคอมเมนต์นี่ก็อย่างมามันคอมเมนต์เนาะ
โอ้พี่เล่นเกมดีกว่าผมจะ
กำลังฟินเลยครับทุกคนดูกำลังฟินเลยจุ๊บแก้มไปหนึ่งทีมาจุ๊บแก้มไปหนึ่งที เสียงแปะนี่เมื่อกี้จุ๊บแก้มหรือตบกันอะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ผม
เสียงแปะนี่คือโดนตบเอาเปล่าวะ
ยุงกัดยุงกัด
ยุงตัวใหญ่เนาะตบแสลงไงเอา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 อูจะเออเอาบุกกระเฮียวร้องแบบเป็นทำนองแต่เราจะแบบอ้อมนะครับแผนของผมเราจะอ้อมภูเขาแล้วเราก็หนีเขาไปเลยไม่ได้อ้อมไปเข้าไปสู้นะหนีคือเกมนี้มันเกมเอาตัวรอดไม่ใช่เกมยิงเอาตัวรอดครับ survival อะทุกวันนี้เราก็เอาตัวรอดอยู่นี่เบอร์3แล้วหนีเมียไปเที่ยวอะไรเงี้ย
ถ้าไปเที่ยวไม่รับโทรศัพท์กว่า
กลับมาไม่โดนเหรอ
ใช่ครับแค่งอนเฉยๆครับเจอไปสองสามทีก็เงียบเลยครับหายงอนเลย
สองสามทีนี่คือโดนตบหรือว่าไงครับคนเอ็มตบเขาเหรอครับสองสามทีเนี่ย
เขาตบเราดิพี่
อันน่ามันต้องอย่างนั้นเนอะก็รับส่งให้ดีนี่เราเนี่ยก็เป็นคนตลกเหมือนกันนั่นแหละตลกแต่ไม่ตลอดแล้วก็พร้อมถอดตลอดเวลาเอ้ยพร้อมกอดตลอดเวลาพูดผิดครับ พูดผิด โอ้โหคมจะจัดคมจะจัดคมจะจัด สวยสวยสวยมากนัตตี้สวยมากสวยมากบุกมันเข้าไปโถมมันเข้าไปโถมมันเข้าไปเดี๋ยวเราต้องอ้อมซ้ายตอนนี้เราถึงจังหวะแล้วที่เราต้องอ้อมซ้าย เยี่ยม เฮ้ยโอ้โหมันเจ็บมากเจ็บมากยายอะเฮ้ยเอ้ยซ้ายซ้ายต้องมาแล้วโอ้ my god โอ้ my god ไม่นะมันก็ต้องจากกันแล้วโอ้ผมกำลังจะตายโอ้ผมกำลังจะตายไม่นะทุกคน ชีวิตข้ากำลังแหลกสลาย bye bye นะครับทุกคนขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีครับครับ
bye bye จุ๊บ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 
FC นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณที่ชอบผมนะฮะ
บ๊ายบายเจ๊บครับ
bye bye ขอให้รักกันนานๆนะครับขอให้อยู่สัก70 ปีเลยนะครับยันแก่เฒ่าเลยในเมื่อเราทำให้เขาแตกกันแล้วนะครับเราก็ต้องทำให้เขาดีกันด้วยนะครับมึงอย่าจังไรแบบทำให้เขาแตกกันอย่างเดียวแล้วเขาไม่ดีกันนะ